สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวรายละเอียดการคืน point จากการเราไปช้อปปิ้งจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ จาก Shopee Lazada Big C Tops Supermarket และมาจากนะเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเราไปช้อปปิ้งแล้วเราจะได้เงินคืนอย่างไรอันดับแรกนะคะ เราต้องไปช่องรายละเอียดการคืน point นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปนะคะ มันจะมีคะแนนอยู่ 3 ช่องนะ ช่องที่ 1 นั่นก็คือ คะแนนรอดำเนินการหมายถึงนะ เราไปใช้ บริการจากแอปนะคะต่างๆ เขาก็จะมีคะแนนรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ช่องนี้ให้กับเรา ว่าวันนี้ตรวจสอบว่าบิลมีการคืนของไหมเก็บเงินปลายทางมาถ้าสมบูรณ์แล้วคะแนนก็จะมารอตรงนี้ หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนนะคะ คะแนนไปอยู่ช่องฝั่งซ้ายมือนั่นก็คือคะแนนที่ถอนได้ นั่นก็คือคะแนนที่สมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมถอน แต่รอระยะเวลา นะคะ ตามกำหนดของแต่ละแอป ไม่ว่าจะเป็น 60 วัน 90 วัน หรือ 180 วัน จะมารอเราอยู่ฝั่งซ้ายมือ เมื่อครบกำหนดแล้วนะคะ เขาก็จะเคลื่อนมารออยู่ฝั่งขวามือ นั่นก็คือคะแนนที่ถอนออกไป บริษัทจะคำนวณเงินส่วนนี้ให้เราทุกสิ้นเดือนค่ะ ก็จะไปอยู่ที่ รายได้คาดการณ์วันนี้นะคะ ก็จะมาตรงนี้เลย รอกดถอนได้ในวันอังคารแล้วเงินก็จะเข้าทุกวันศุกร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีพี่มีเพื่อนมีญาตินะคะ ไปแนะนำให้พี่ๆเขาใช้แอปให้เป็นนะคะ ญาติของเราใช้แอปให้เป็น เราก็จะมีคะแนนไหลเข้ามาแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วเรามารับกันทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเลยนะคะทุกคน